ปลาอะไรครับโอ้โหปลาเทโพครับ โอเค นี่ครับนี่ก็มีตัวกินอีกตัวนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาละเบ็ดราวกันครับ หลังจากที่เมื่อเช้า ลงเหยื่อจิ้งหรีดไว้ ไปลุ้นกันครับว่าจะได้กี่ตัวจะมีปลาอะไรกินมั่งไปดูกันครับ
วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับ ก็เกี่ยวไปจากทางส่วนท้ายของตัวจิ้งหรีด เกี่ยวร้อยไปเลยครับเกี่ยวประมาณนี้ ก็ มีตัวดึงอยู่นะครับข้างหน้า ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ นี่ครับ เหยื่อเราก็จิ้งหรีดเหมือนเดิมครับ โดนครับปลาอะไรครับ โอ้ปลาสังกวาดตัวใหญ่อีกแล้ว สังกวาดนะครับ ต้องใช้ครีมแกะกันอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเงี้ยงมันปวดมาก ถ้าพลาดโดนเข้าไปนี่ปวดเลยครับ ใช้ครีม ปากยาวๆดีที่สุดนะ ผมว่า ไปครับลุ้นกันต่อ โอ้แล้วครับมีตัวดึงครับ ไม้ตัวเป็นปลาสังกวาดนะครับ ไซส์สวยครับ ครับ ปลาสังกวาดนะครับ ครับ เก็บหนึ่ง ไปครับลุ้นกันต่อครับ มีดิ้นอยู่นะครับข้างหน้า ก็ เกี่ยวเหยื่อกันต่อเลย ปลาเล็กกินหมดครับ ก็เป็นปลาสังขวาส ครับ นี่ครับวิธีการ เอาสังกวาสขึ้นที่ง่ายที่สุดก็คือการแกะในสวิงแกะหรือแกะในน้ำ อย่างนี้นะครับ เป็นการ ที่ปลอดภัย สำหรับเรา เพราะว่าถ้าโดนเงี้ยงเข้าไปนี่โอ้ บอกเลยครับโคตรปวดเลยครับ เราใช้ครีมปักจิ้งจก ตัวยาวๆครับยิ่งยาวยิ่งดีครับ จับไปที่ตัวเบ็ด แล้วก็ เขย่านิดนึงก็หลุดแล้ว นี่ครับโอ้มีตวงแล้วครับ ปลาสังกวาครับ ครับ นี่นะครับวิธีจับปุ๊บเขย่าปุ๊บหลุดเลยครับ ก็การเกี่ยวเหยื่อก็เกี่ยวไปทางสองท้าย ทะลุร้อยไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ตัวหนึ่งแล้วเป็นตัวเล็กครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ปะปนกันไปครับ ครับหลุดแล้ว มาอีกแล้วครับปลาอะไรครับโอ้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  โอ้โอ้โห โอ้โหปลาเทโพครับ โอ้โห สายแว้นอีกแล้ว ปลาเทโพสายแว้นครับ สายแว้นแว้นเลยครับ นี่ครับเทโพอีกแล้ว ไซส์อยู่ประมาณเกือบโลนะครับ โอ้ยกินตัวเบ็ดเราใช้ครีมดึงซะเบี้ยวเลย ปลาอะไรครับโอ้โหปลาเทโพครับ นี่ต้องใช้สวิงซ้อนแล้วครับ นี่ครับ ใช้สวิงซ้อนเนี่ย กิน กลัวมันหลุด แต่ก็ไม่หลุดครับเหนียว ครับ นี่ครับใส่ ใส่สวยอยู่ครับโลนึง ไปครับลุ้นตัวต่อไป อ่ะมาอีกแล้วครับกระดุกกระดุกกระดุก สังกวาดครับ นี่ แต่ก็ต้องเอ้าหลุดเฉย จะคุยซะหน่อยว่า เบ็ด ดี หลุดไปเฉยเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ โอเค นี่ครับนี่ก็มีตัวกินอีกตัวแล้วครับ ก็ต้องคอยระวังนะครับสำหรับปลาสังกวาดอ้าว เพราะว่าเป็นปลาที่มีเงี้ยง ทิ่มที่ปวดมาก ครับหลุดพอดีครับ ถ้าเป็นไปได้ใช้ครีมครับครีมยาวๆ จับตัวเบ็ดแล้วก็พลิก หน่อยหนึ่งก็หลุดแล้วครับ ถ้าแกะในน้ำในสวิงอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะมาทิ่มเราก็ยาก อยู่นะ ปลอดภัยกว่าเราแกะข้างบนครับเพราะว่ามันกระเด้ง มันทำให้อันตราย กว่าจะหาวิธีแกะได้ก็ โดนไปหลายครับ บวมไปหมดครับมือ ครับเก็บครับ มากันอีกแล้วครับ ปลาอะไรครับ เจ้าเก่าครับสังกวาด อุ้ยเอาไปติดนั่นอีก ครับ ครับ เอาละครับ มีตัวกระโดบกระโดบกับปลาอะไรกันครับเนี่ย โอ้แรงดีเลยครับ โอ้ เทโพอีกแล้วครับ เป็นเทโพไซแว่น ไซโลกว่าๆเกือบ2 โลประมาณนี้ครับ นี่ครับ ครับเป็นปลาเทโพ ไซ โลได้อะโลกว่า นี่ครับ อ้าวมาครับ โอ้ นู่นก็มีตัว สองตัวเลยครับ ดุบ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  ครับ ต้องคอยระวังนะครับเวลาแกะโอ้ปลาอะไรครับ แทงดีจัง สังกวาดใหญ่ไหม นั่นไงครับ โอ้ ไซส์สวยๆเอาหลุดพอดีครับ รับ โอเคครับ
อ้าว นี่ครับสำหรับผลงานรอบเย็นนะครับ หลังจากรอบเช้ารอบกลางวันเราก็ได้ แจกเขา แล้วก็ขายเป็นบางส่วนนะครับสำหรับรอบเย็นนี้เราก็จะไปทำกับข้าวกันนะครับกับเทโพหนึ่งตัว แล้วก็ปลาสังฆวาสก็ได้หลายมื้อหลายเมนูอยู่นะครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้วครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ